สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่ ห้าสิบสอง แล้วนะครับ วันนี้เรามีงานคู่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆทั้งหมด ยี่สิบห้า คู่นะครับ เป็นงานคู่เพศผู้และเพศเมียนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับคอกธงชาติจะเป็นไซส์ขุนทั้งหมดนะครับ เป็นไซส์ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็นไซส์ปลาเด็กนะครับ เพิ่งคัดขึ้นเมื่อไม่ถึงอาทิตย์นะครับ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาตินะครับสำหรับ อี พี นี้เอามาแบ่งแค่ สิบ คู่นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาตินะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นคอกของมัลติคัลเลอร์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ อี พี นี้นะครับก็มีค่าจัดส่งเหมือนเดิมนะครับ ต่อท่านต่อกล่องนะครับ แปดสิบ บาทนะครับ ขนส่งด้วยไปรษณีย์ไทยนะครับ มีการรับประกันปลานะครับ แล้วก็ อี พี นี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับสำหรับช่องทางช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ อี พี ที่ ห้าสิบสอง กันเลยครับ Number หนึ่งนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็นไซส์ขุนคอกธงชาตินะครับ เพศเมียก็ไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ เพื่อนๆพี่ๆรับไปก็สามารถลงรัดได้เลยนะครับ หรือว่ามีเวลาก็ขุนอีกสักหน่อยก็ได้นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติ อี พี นี้นะครับ Number หนึ่งนะครับ คู่นี้ราคา สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติคู่นี้นะครับ Number สองนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นปลามาจากคอกของธงชาติทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นปลาไซส์ขุนนะครับ ไซส์ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นะครับ เพศเมียก็มีไข่นะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆขุนต่ออีกสักอาทิตย์นะครับ เพื่อจะได้ให้ได้ไข่เยอะๆนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย Number สอง เบอร์นี้นะครับ Number สองนะครับ ราคา สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number สามนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นปลาจากคอกธงชาติทั้งคู่นะครับ เป็นไซส์ขุนนะครับ ไซส์ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นะครับ เพศเมียก็เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆขุนต่ออีกสักหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ให้ปริมาณไข่เยอะๆนะครับสำหรับในท้องของแม่ปลานะครับ Number สามนะครับ ราคา สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติ Number สาม เบอร์นี้นะครับ Number สี่นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นคอกของธงชาติทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number สี่นะครับ ราคา สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number ห้านะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นปลาคอกธงชาตินะครับ เป็นไซส์ขุนนะครับสำหรับ number ห้านะครับไซส์ หนึ่งจุดสาม ทั้งคู่นะครับ เพศเมียก็มีไข่นะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆไปขุนต่ออีกสักหน่อยนะครับสำหรับ number ห้านะครับ number ห้านะครับ ราคา สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number หกนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นปลาคอกธงชาติทั้งคู่นะครับ คู่นี้ก็เพศเมียท้องใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับ number หกเบอร์นี้นะครับ number หกนะครับ ราคา สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติพร้อมรัดพร้อมเพาะเบอร์นี้นะครับ Number เจ็ดนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นปลาคอกธงชาติทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่เป็นไซส์ขุนคอกธงชาตินะครับสำหรับเบอร์นี้นะครับ Number เจ็ดนะครับ ราคา สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number แปดนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นปลาคอกธงชาตินะครับ เป็นไซส์เป็นไซส์ขุนทั้งคู่นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ เพศเมียก็ไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆขุนต่ออีกสักอาทิตย์นะครับ เพื่อให้ปริมาณไข่เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย number แปดนี้นะครับ number แปดนะครับ ราคา สามห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number เก้านะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ เป็นไซส์ขุนคอกธงชาติทั้งคู่นะครับสำหรับ number นี้นะครับ number เก้านะครับ ราคา สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number สิบนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นคอกธงชาติไซส์ขุนทั้งคู่นะครับสำหรับ number สิบนะครับ เป็นปลาเด็กนะครับเพิ่งขึ้นฟอร์มนะครับ เป็นปลาไซส์ขุนนะครับ ต้องแจ้งเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตัวเมียก็มีไข่นะครับสำหรับ number นี้นะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆเอาไปขุนต่ออีกสักหน่อยนะครับ number สิบนะครับ ราคา สามศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number หนึ่งหนึ่งนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็น multicolor อวตารนะครับ เพศเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะทั้งคู่นะครับสำหรับ multicolor อวตารคู่นี้นะครับ เพศเมียก็ไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ Number หนึ่งหนึ่งนะครับ ราคา สามห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor อวตารคู่นี้นะครับ Number หนึ่งสองนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ปลาขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็น multicolor นะครับ เพศผู้นะครับ จะมี steel blue เข้ามาที่กระโดงหางนะครับ แล้วก็จะเป็นออกไปทางเหลืองด้วยนะครับ เพศเมียก็ไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับเพศเมีย number สิบสอง เบอร์นี้นะครับ Number หนึ่งสองนะครับ ราคา สองห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number หนึ่งสามนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ เพศผู้นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดหก นะครับ ส่วนเพศเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ทั้งคู่นะครับจะออกไปทาง Yellow Galaxy ทั้งคู่นะครับสำหรับ Number หนึ่งสาม เบอร์นี้นะครับ Number หนึ่งสาม นะครับ ราคา หนึ่งสองศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย Yellow Galaxy คู่นี้นะครับ Number หนึ่งสี่ นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นะครับจะออกไปทาง candy multicolor ทั้งคู่นะครับ เป็นสายหวานนะครับสำหรับ candy multicolor คู่นี้นะครับ เพศเมียก็ไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย candy multicolor คู่นี้นะครับ Number หนึ่งสี่ นะครับ ราคา สองห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียพร้อมรัดพร้อมเพาะ คู่นี้นะครับ Number หนึ่งห้า นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่นะครับ เพศผู้นะครับจะออกไปทางแดงนะครับ แล้วก็มีตำหนิที่หางนะครับ คู่นี้ก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆในราคาเบาๆนะครับ ส่วนเพศเมียนะครับ ออกเป็นทาง multicolor steel blue นะครับ เพศเมียก็จะออกไปทางเหลืองอมส้มนะครับ แล้วก็ยังมีสี steel blue อ่อนที่ลำตัวนะครับ มีไข่แล้วนะครับสำหรับเพศเมียตัวนี้นะครับ Number หนึ่งห้า นะครับ ราคา หนึ่งสองศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคู่นี้นะครับ Number หนึ่งหก นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นะครับจะเป็น multicolor นะครับ คู่นี้ก็เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ เพศเมียก็มีไข่นะครับ ตัวผู้ก็คึกเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Number หนึ่งหก นะครับ ราคา สองห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number สิบเจ็ดนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor ทั้งคู่นะครับเพศผู้จะออกไปทางแดงนะครับเพศเมียจะออกไปทางส้มเหลืองนะครับคู่นี้ก็เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ multicolor คู่นี้นะครับ number สิบเจ็ดนะครับราคาหนึ่งแปดศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number สิบแปดนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ปลาขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับทั้งคู่นะครับจะออกไปทาง candy multicolor ทั้งคู่นะครับจะออกไปทาง base ส้มทั้งคู่นะครับเพศเมียก็ body ใหญ่ๆไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับ number สิบแปดเบอร์นี้นะครับหรือว่าคู่นี้นะครับ number สิบแปดนะครับราคาสามศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียพร้อมรัดพร้อมเพาะ number สิบแปดคู่นี้นะครับ Number สิบเก้านะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับเป็น multicolor นะครับเป็นคอกของอวตารนะครับแต่ตัวปลา ออกมุกอวตารไม่เยอะนะครับสำหรับคู่นี้นะครับแต่คู่นี้ก็จะมีมุกของอวตารแซมเข้ามาด้วยนะครับเป็นเลือดของอวตารทั้งคู่นะครับ Number สิบเก้านะครับราคาหนึ่งแปดศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกของอวตารแล้วก็หรือว่าเลือดของอวตารคู่นี้นะครับ Number สองสิบนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ทั้งคู่นะครับทั้งคู่นะครับเพศผู้จะออกไปทาง candy multicolor นะครับส่วนเพศเมียนะครับจะออกไปทาง Nemo multicolor ทั้ง นะครับเพศเมียก็ไข่แน่นๆนะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ Number สองสิบนะครับราคาสองห้าศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor หรือว่า candy multicolor คู่นี้นะครับ Number สองหนึ่งนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับเพศผู้นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า นะครับส่วนเพศเมียนะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับทั้งคู่นะครับเป็น black multicolor ทั้งคู่นะครับเพศเมียน้องก็มีไข่นะครับเป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย number ยี่สิบเอ็ดเบอร์นี้นะครับ number ยี่สิบเอ็ดนะครับราคาสองศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย black multicolor คู่นี้นะครับ Number ยี่สิบสองนะครับเป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็น multicolor นะครับ เป็น yellow base นะครับ หรือว่า base เหลืองทั้งคู่นะครับ เพศผู้นะครับจะมีมุกของอวตารเดินนิดหน่อยนะครับ เพศเมียก็ไข่แน่น ๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับ Number ยี่สิบสองนะครับ ราคา หนึ่งห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor base เหลืองคู่นี้นะครับ Number ยี่สิบสามนะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็นปลามาจากคอกธงชาติทั้งคู่นะครับ คู่นี้ก็เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับคู่ธงชาติคู่นี้นะครับ Number ยี่สิบสามนะครับ ราคา สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมียคอกธงชาติเบอร์นี้นะครับ Number ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ปลาขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ ทั้งคู่นะครับ เป็น black multicolor steel blue ทั้งคู่นะครับ จะเป็นสี blue นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หรือว่าเพศผู้นะครับ มีหน้ากากขาวนะครับ เพศเมียก็ไข่แน่นๆนะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย black multicolor คู่นี้นะครับ Number ยี่สิบสี่ นะครับ ราคา สองห้าศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย black multicolor คู่นี้นะครับ Number ยี่สิบห้า นะครับ เป็นงานคู่ผู้เมียนะครับ ทั้งคู่นะครับ body ขนาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นะครับเป็น multicolor นะครับ เพศเมียก็มีไข่นะครับ เป็นปลาพร้อมรัดพร้อมเพาะนะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ คู่นี้สวยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ Number ยี่สิบห้า นะครับ ราคา สามศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับงานคู่ผู้เมีย multicolor คู่นี้นะครับ